ใช่ค่ะก็ที่หายไปก็มีทำ YouTube บ้างทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ว่าก็ทำอยู่ค่ะค่ะ
บ้างไม่ทำบ้าง เป็นไงบ้างคะมันคิดคอนเทนต์ยากไหมเราต้องไปเที่ยวไปที่อะไร
มันคอนเทนต์มันไม่ยากค่ะแต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่ว่าเราเป็นคนที่ถ่ายเองตัดเองคิดคอนเทนต์เองทั้งหมดมันก็เลยเหมือน มันเริ่มเองทำเองเราไม่ได้มีแบบทีมงานที่มาช่วยว่าวันนี้ต้องออกนะวันนี้ต้องไปทำนะมันก็เลยไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอเท่าไหร่นะตรงจุดนี้ค่ะ
คนก็เรียกร้องชอบเวลาเราพาไปเที่ยวหรือว่า
ใช่
อะไร
มัน คนชอบบอกว่าเมื่อไหร่จะลงคลิปทำไมไม่ลงคลิปถี่ๆทำไมเราก็แบบโอ๊ยเรา ถ้าให้เราไปจ้างคนอื่นตัดอะบางครั้งเรารู้สึกว่า
อันนี้จะแจมตัดเองเหรอ
ใช่ค่ะตัดเองทุกอย่างหมดเลยมันทุกอย่างมันเลยช้าเพราะว่าตัดเองถ่ายเองคิดคอนเทนต์เองมันก็เลยช้าไปหมด แต่เราอยากทำเองนะคะแบบยังแบบไม่อยากจ้างอยากทำอะไรที่มันคือความชอบไม่ใช่แบบว่าทำเพื่อหารายได้หรือทำเพื่อแบบตามเทรนด์เราอยากทำให้มันเป็นความชอบของเรา
คือแค่เราอยาก present สิ่งที่เราชอบหรือไลฟ์สไต่ล์เราอะไร
ใช ใช่ใช่ค่ะคือแบบอ่ะไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบนี้เราชอบไปเที่ยวเราก็อยากจะ present ในรูปแบบที่มันเป็นตัวเราแต่ถ้าเราเอาไปให้คนอื่นตัด บางครั้งเราสำหรับแจมนะจำคิดว่าแบบมันอาจจะไม่ได้เป็นเรา
อาจจะไม่ได้ใช่แบบการนำเสนอแบบที่เราต้องการ
อืม ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมา YouTube อะทำมาเริ่มต้นทำมาเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะหารายได้ แต่คิดว่าอยากทำเป็นประสบการณ์ความรู้ของตัวเองในเรื่องการตัดเพราะว่าตัดเองเรียนรู้การตัดใหม่ทั้งหมดวิธีการถ่ายวิธีการแบบ เขาเรียกว่า insert หรืออะไรอย่างเงี้ยเราทำเองหมดทุกอย่างเหมือนเป็นการเรียนรู้อืม
แบบนี้ก็คือแฟนๆก็คือต้องรอ <laughs> จะบ้างอย่างเดียวถึงได้ดู
รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยคือถ้าช่วงไหนมีถ่ายละครอย่างเงี้ยก็จะหายไปเลย แต่ว่าถ้าช่วงไหนไม่มีละครก็จะมาแล้วแบบแฟนๆก็จะชอบแบบลงคลิปให้มันบ่อยๆหน่อยคลิปสั้นๆก็ได้แต่ว่าพอเราเริ่มลงคลิป20นาที30นาทีแฟนคลับก็จะบอกขอยาวกว่านี้ได้ไหมคะขอแบบดูเรื่อยๆเลยได้ไหมคะเราก็แบบเราก็อยากทำนะแต่ว่าทำเราก็อยากทำให้ดีอะแต่ในดีในแบบที่เราทำได้นะอาจจะไม่ได้แบบโหเก่งเป็น production แบบที่เขาทำกันแต่ว่าเราก็ค่อยแบบเพิ่ม step ไปเล็กๆน้อยๆใช่ใช่ค่ะ